สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาตีผังบ้านหลังใหม่นะครับ เราจะยก เสา วันที่ 16 นะครับสำหรับหลังใหม่นะครับ ส่วนหลังด้านหลังนี้เราทำเสร็จไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ เป็น บ้านในพื้นที่เดียวกันนะครับ ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ มีวิธีการตีผังยังไงนะครับ บรรยากาศยังไงครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับ เพราะพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะครับวันนี้เดี๋ยวมารับชมครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ปักผังนะครับ ขึงเชือกเอ็นนะครับ ขึงเชือกเอ็นปักผังนะครับ ทั้ง4ด้านนะครับ ส่วนเหล็กผังของเราจะใช้เป็นเหล็กกล่อง 1 นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ หนา 1.2 มิลนะครับ เป็น เหล็กกล่องกันวาไนท์นะครับ มันจะสะดวกสบายนะครับ จะขึงเชือกนะครับทั้ง4ด้านเลยนะครับ หลังจากตีเป๊กเสร็จแล้วครับ ก็จะมา หาระดับน้ำนะครับ เพื่อที่จะ ตีเหล็กผังของเรานะครับ เราจะวัดจากพื้นดินเดิมนะครับ จากพื้นดินเดิมขึ้นไป 60 เซนนะครับ แล้วเราก็จะฝาก ไว้ที่รั้วนะครับ เผื่อในกรณีที่เราเอาผังบ้านนั้นออกนะครับ
มีแนวคิดบ่ล่ะ
นะครับพี่น้อง
ตอนนี้ทีมงานก็ปักผังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
จังไหนกับเขากับ
ก็กำลัง
เพิ่นแจ้งเพิ่นบอกมานะครับว่าเขาควรจะดำเนินการ
ตี
นะครับให้มันเรียบร้อย
หมุดนะครับ
นะครับก่อนนะครับ
เพื่อที่จะฝังตัวเชือกเอ็นนะครับ
หวังว่าพี่น้องนะครับทุกคนเฮานะครับ ท่านใดยังมีปัญหาหรือว่าเพราะท่าน
หลังจากนั้นนะครับเราจะวางเชือกเอ็นเป็น2ลายเป็นกากบาทนะครับ
แล้วเสร็จนะครับให้มาดำเนินการ นะครับ
แล้วก็จะหาฉากนะครับ
เอากับวกเข้ามาในหมู่บ้านนะครับของเราเช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องแนววัด
หาฉากของ
นั่น
ตัวอาคารนะครับ
ซึ่งนะครับวันที่15นะครับในช่วงตอนเช้า พี่น้องนะครับของเรานะครับก็คงจะทุกครอบครัว นะครับ ได้ออกไปช่วยกันนะครับเตรียมความพร้อมนะครับไปกันแล้วผู้นี้ไปกันแล้ว
ตอนนี้ฉากเราก็
นะครับมันจะแมนอยู่นะครับมันบ่แล้วนะครับมันก็ต้องเฮ็ด
หาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ พอหาได้แล้วก็ให้ทีมงานฝั่งทางนู้นนะครับต่อตะปูนะครับ
จนกว่ามันจะแล้วเสร็จ นะครับแต่อยากให้พี่น้องเข้านะครับให้ไปช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือนะครับรวมแรงรวมใจกันนะครับมันจะแล้วไว แล้วเร็วขึ้นนะครับดังนั้นนะครับ
เห็นไหมครับ เส้นเอ็นเชือกนี้กับเส้นนี้นะครับ ก็จะตัดกันนะครับ นี่ เส้นก็จะตัดกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ฉากก็จะขนานกับเส้นเอ็นเส้นนี้นะครับส่วนลายนี้ฉากเรากับเส้นเอ็นเชือกนี้นะครับก็จะขนานกันนะครับพอได้ขนานกันแล้วฝั่งถนนก็จะตอกหลักนะครับ นี่คือเส้นนี้นะครับนี่ คือเส้นนี้นะครับ ถนนก็จะตอกหลักนะครับแล้วก็วัดระยะของตัวอาคารนะครับ3 เมตร 3 เมตรนะครับแล้วก็ตอกหลักไว้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ปักผังนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก ทำตามได้นะครับสำหรับน้องๆปวชปวสนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการ หาระยะของอาคารนะครับแล้วก็ปักผังแล้วก็ขึงเชือก นะครับอย่างหมุดตรงนี้นะครับ อย่างหมุดตัวนี้ กับหมุดหลักที่เราตั้งฉากนั้นก็ห่างกัน3 เมตรนะครับฝั่งทางช่างเมกก็ต้องห่างกัน3 เมตรเช่นกันนะครับ ตอนนี้ช่างเมกก็กำลัง ทิ้งดิ่งนะครับ ให้เส้นตัดกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งลงไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ คือการหาศูนย์กลางเสานะครับ ถ้าวิธีแบบใหม่ก็จะเป็น หาแบบเลเซอร์ก็ได้นะครับหรือว่าใช้กล้อง นะครับใช้กล้องระดับทำก็ได้นะครับเช่นกันนะครับ ก็จะหาไปทุกต้นนะครับ บ้านของเรามี12ต้นนะครับเป็นเสาสำเร็จนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ปักผังนะครับ ของทีมงานเรานะครับ นี่ เป็นวิธีเทคนิคการทำง่ายๆครับโดยไม่มีอะไร มากมายนะครับสำหรับน้องๆปวชปวสนะครับสามารถ นำไปปฏิบัติธรรมตามได้เลยนะครับ พวกเราก็นำเสนอในสิ่งที่เป็นเทคนิคการทำงานและก็ควบคุมงานนะครับเป็น เทคนิคการก่อสร้างนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการปักผังวางแนวบ้านพักอาศัยนะครับ สิ่งสำคัญในการปักผังก็คือการหา ฉากนะครับฉากของบ้านแล้วก็หาดิ่งเสานะครับ เรามีหลายรูปแบบหลายวิธีครับนวัตกรรมก่อสร้างตัวนี้เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้อง Theodolite ในการหาศูนย์กลางเสาไม่ว่าจะเป็นแบบสมัยเก่าแบบผมทำก็ได้นะครับโดยใช้ลูกดิ่งในการ หานะครับหรือมีเส้นเอ็น2เส้นนะครับตัดกันแล้วก็ใช้ลูกดิ่งในการปักลงนะครับ หรือว่า ใช้เลเซอร์ในการยิงเส้นขนานก็ย่อมได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเทคนิคการก่อสร้างของเรา ไม่มีวิธีตายตัวนะครับ มีแต่จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้น้องๆปวช ปวส และผู้ที่สนใจก็ ศึกษาเรื่อยๆนะครับ ท่านอยากเป็นผู้รับเหมา ท่านก็ต้องศึกษาให้แน่นนะครับความรู้ให้แน่นนะครับ อย่างผมก็ประสบการณ์ก็ 20 ปีกว่าๆนะครับ ตั้งแต่จบมาก็ จัดเลยนะครับ เรา ทำเทคนิคก่อสร้างเพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆได้รับชม นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางไม่ใช่ว่าให้เอาของเราไปทำตามนะครับ เราต้องเป็นแนวทางนะครับ ในงานของเราด้วยนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ